ยายอยู่บ้านนอกอยากเห็นหลานออกทีวี ประกวดร้องเพลงมานานปี ตกรอบร้ายที่บ่มีทอง ห่างย้ายไกลบ้านมีหลักประกันเพียงวุฒิชั้นมอง ฝ่ายฝันจนถึงวันรอ ยายดีใจบ่ที่หลานทำได้ เส้นทางโดนให้ทุกก้าวฝ่าไปมีคนเมตตาตำแหน่งนักร้องที่รอมาเหมือนเทวดาเปิดทางให้ ออกเพลงเทื่อนี้อยู่แกรมมี่ผู้เดคุณยาย เมื่อออกทีวีส่งไป ขอยายได้เตรียมใจรอง กินข้าวหลายๆเด้อยายสิได้แข็งแรง คอยเปิดทีวียามแรง นั่งแงงหลานอยู่หน้าจอ ได้ร้องเพลงดังวางเหมือนพบเส้นทางไปต่อ ยามใดเพลงล้านผ่านจอ ยายคงสิพอยิ้มได้ ฝากเสียงเพลงให้ ฝากใจผ่านจอทีวี ถ้าหากล้านไปได้ดีความหวังเคยมีคงมาไกล ขอเพลงดังก้องได้เงินทองส่งน้องและยาย กลับบ้านเมื่อเก็บเงินได้สร้างเงินให้ยายหลังใหม่งามงาม